เจาะข่าวเด็ดโดยน้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ประเด็นเด็ดเจ็ดสีในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันบัวบูชาปุณนันท์ค่ะ ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าในช่วงของรอมฎอนนั้นนะคะ ต้องเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ต้องตรวจตราเป็นพิเศษค่ะ เนื่องจากว่ากลุ่มก่อความไม่สงบมักจะมาก่อสถานการณ์ มาสร้างสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะ คุณผู้ชมทหารพรานวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายหรือว่าแนวร่วมก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดปัตตานีไปสองคน ขณะที่ตอนนั้นเนี่ยกำลังเตรียมก่อเหตุความรุนแรงในช่วงรอมฎอนพอดีเลยนะคะ ทหารพรานจากกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ นำกำลังกว่า ห้าสิบ นาย เข้าปิดล้อมบ้านเช่าชั้นเดียว ริมถนนสายปัตตานีนราธิวาส ตำบลเตราะบอน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี หลังรับแจ้งมาจากสายข่าวค่ะว่ามีบุคคลตามหมายจับคดีความมั่นคง เข้ามาหลบซ่อนอยู่ภายในบ้านเช่าหลังดังกล่าว โดยเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นแนวร่วมกลุ่มของนายอับดุลเลาะห์หมู่ดอ และนายหมัดไซฟุตดีนลอแม่ ซึ่งเมื่อถึงที่เกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่มีการทำการปิดถนนสายดังกล่าวทันทีเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดเหตุปะทะและประชาชนอาจได้รับอันตรายโดยมีการเรียกให้คนที่อยู่ภายในบ้านออกมาให้หมดแต่พบว่ายังมีสองคนที่ซ่อนตัวและไม่ยอมออกมาเจ้าหน้าที่จึงได้เชิญผู้นำท้องถิ่นมาเกลี้ยกล่อมให้ออกมาแสดงตัวแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจนในที่สุดค่ะคนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่ที่พยายามเข้าประชิดหน้าบ้านจึงเกิดการยิงปะทะกัน สิ้นเสียงปืนค่ะหนึ่งในคนร้ายถูกยิงตกลงมาจากฝ้าเพดานและเสียชีวิตทันทีโดยข้างศพมีอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดจำนวนหนึ่งกระบอกส่วนคนร้ายที่เหลือยังคงหลบซ่อนตัวอยู่บนฝ้าเพดานของบ้านโดยเจ้าหน้าที่ได้เปิดการเจรจาอีกครั้งเพื่อให้ออกมามอบตัวแต่คนร้ายยังคงยิงสวนออกมาเป็นระยะจึงเกิดการยิงปะทะกันอีกระลอกทำให้คนร้ายถูกยิงเสียชีวิตเป็นรายที่สองอยู่บริเวณคานใต้หลังคาด้านหลังของบ้าน จากการตรวจสอบค่ะคนร้ายที่เสียชีวิตคือนายฮัมดีสลอผู้ต้องหาตามหมายจับหนึ่งหมายและนายราชิตระมุโยโซหมายจับหมายสอง รายงานข่าวเชื่อนะคะว่าคนร้ายที่เสียชีวิตทั้งสองคนได้พยายามเคลื่อนไหวในช่วงรอมฎอนโดยเตรียมก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่แต่เคราะห์ดีที่ชาวบ้านแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบจนกระทั่งนำไปสู่การวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายดังกล่าวค่ะ คุณผู้ชมคะยังคงจำเจนุชนะคะที่ทำร้ายร่างกายอดีตทหารจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เป็นข่าวโด่งดังในช่วงนั้นล่าสุดค่ะความคืบหน้าของคดีนะคะวันนี้ศาลจังหวัดราชบุรีพิพากษาสั่งจำคุกเจนุชแปดปีหกสิบหกเดือนรวมไปถึงสามีจำคุกหนึ่งปีสามสิบแปดเดือนค่ะทางด้านผู้เสียหายเองยืนยันนะคะว่าจะยื่นอุทธรณ์เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันจากคุณไพศาลรัตนบันเทิงในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
มาถึงวันนี้หนูอยากขอบคุณขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณกัน ขอบคุณคุณกันอันนี้
โอ้
โอ้
โอ้โอ้ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้น
ขอบคุณขอบคุณทนายด้วยค่ะขอบคุณทนายเลยด้วย
เอ้ยรักหนูไอ้เนี่ยรักหนูอยู่แล้วรักหนูอยู่แล้ว
โอ้
เป็นภาพขณะอดีตทหารหญิงคนรับใช้ที่ถูกนายจ้างตำรวจหญิงพร้อมสามีทำร้ายร่างกายอย่างโหดเหี้ยมมานานกว่าหนึ่งปีจนบาดเจ็บสาหัส นำพวงมาลัยก้มกราบขอบคุณกันจอมพลังทั้งน้ำตาที่ช่วยเหลือเรื่องคดีความหลังวันนี้เข้าฟังศาลอ่านคำพิพากษาสั่งจำคุกสิบตำรวจโทหญิงกรสศิบัวแย้มจำเลยที่หนึ่งนายจ้างที่ก่อเหตุทำร้ายแปดปีหกสิบหกเดือนและนายคมสิทธิ์จังพานิชสามีหนึ่งปีสามสิบแปดเดือนพร้อมให้ชดใช้ค่าเสียหายกว่า เจ็ดแสน บาท ที่วันนี้ศาลชั้นต้นสั่งลงโทษคนกระทำความผิด
เรื่องคดีความเนี่ยหนูสู้เต็มที่แน่นอนแต่ถ้าถามว่าวันนี้รู้สึกยังไงก็ หนูหนูรู้สึกว่าหนูอโหสิกรรมให้เขาแล้วในส่วนของกรรมนะคะก็คืออโหสิกรรมไม่อยากให้มันมา เผาไหม้ตัวเองแล้วไม่อยากคิดแค้นเพราะว่าหนูจะไม่มีความสุขแต่เรื่องของกฎหมายเนี่ยทางทีมทนายแล้วก็คุณกันเนี่ยเดี๋ยวเราสู้กันเต็มที่ค่ะทำให้ดูเป็นตัวอย่างทำให้ดูเป็น เป็นเคสที่ มนุษย์คนหนึ่งจะไม่สมควรเจออะไรแบบนี้ค่ะ
สิ่งที่น้องโดนอ่ะนะครับมันโดนมาเยอะนะครับนะความรู้สึกของเขาผมเชื่อว่า ยังจดจำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาโดนแล้วผมเป็นคนหนึ่งที่นั่งฟัง พฤติการที่เขาโดนโดนช็อตไฟฟ้าที่หัว โดนช็อตไฟฟ้าที่ตัว โดนเอาตีนเหยียบปากขยี้ปากจนเลือดติดปาก นะครับถูกเอาไม้หน้าสามฟาด
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านของผู้เสียหายในอำเภอบ้านโป่งคุยเปิดใจกับแม่ของผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าขณะลูกสาวอยู่ในการดูแลของนายจ้างถูกเรียกเงินจำนวน ห้าแสน บาทอ้างเป็นค่าดำเนินการช่วยเหลือให้รับราชการทหารตนต้องไปหยิบยืมเงินแทบไม่มีใครคบต้องอดมื้อกินมื้อเก็บเงินให้กับลูกสาวและเมื่อช่วยเหลือออกมาได้ยังต้องอยู่แบบหวาดผวา ท่านผู้ชมครับหลังผู้เสียหายได้รับการช่วยเหลือมาแล้วครับต้องบอกว่าเมื่อเขากลับมาอยู่บ้านหลังนี้ทั้งเขาเองและคนในครอบครัวไม่มีใครกล้าที่จะใช้ชีวิตอยู่บริเวณนี้เลยนะครับสิ่งที่เขาอยู่กันก็คืออยู่ในป่าอ้อยรกทึบด้านหลังบ้านหลังนี้เพราะว่าคงยังเกรงกลัวกับผู้มีอิทธิพล
แต่บ้านเราอยู่ไม่ได้ เดินนะบ้านนะบนถนนไม่ได้เดินนะต้องเดินลัดดงลัดดงอ้อยเข้ามา แล้วก็ต้องไปอยู่ข้างท้ายสวนนู้นนะกลางวันอ่ะ ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยไม่ได้ข้างนอกนี่ไม่มีสิทธิ์ได้เดินเลย เดินมานะอ้อยบาดตำแขนมดหน้าตามีแต่รอยรอยบาด
เพราะเรากลัวเราไม่ไม่ไม่อยากอยู่ที่ที่คนพลุกพล่าน
ใช่อ่ะคือ เพราะว่าช่วงนั้นเรารู้ว่าเรามีเรื่องกับพวกที่เขามีอิทธิพลอ่ะ
ขณะที่ผู้เสียหายล่าสุดได้รับการคุ้มครองพยานจากกระทรวงยุติธรรมให้เธอผ่อนคลายความกลัวตอนนี้เริ่มหันมาประกอบอาชีพขายกล้วยฉาบร่วมกับชาวบ้านในหมู่บ้านสร้างรายได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง ประกอบมาริพันธ์ถ่ายภาพไพศาลรัตนบันเทิงประเด็นเด็ดเจ็ดสี รายงาน
ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ามาดูเรื่องของพิษศัลยกรรมนะคะผู้ที่ใช้บริการคลินิกเสริมความงามกลางเมืองหาดใหญ่ออกมารวมตัวกันค่ะร้องเรียนบอกว่าเขาไปเข้าคลินิกแห่งหนึ่งเสียค่าบริการไปหลายแสนบาทบางรายเนี่ยไม่ตรงปกบางรายถึงขั้นเสียโฉมทีเดียวสักครู่ติดตามกันค่ะ
วันลุมพินีศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม ส่งความมันทะลุจุดเดือด โล่เงินแปะสายสี่ขอคว้าชัย สองนัดรวดปะทะเอลมาตาดอร์ สเตฟานเออร์ไวอวตารพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ระเบิดพลังล่าสัญญา ดับเครื่องชนเคียมรัน นาบติ ใครจะเป็นนักสู้ The best of the best ติดตามได้ในวันลุมพินีศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า
นี่คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น พร้อมแล้วที่จะส่งตรงสู่ประเทศไทย four days
คุยข่าวทุกประเด็น เข้มข้นทุกเนื้อหา ไขข้อข้องใจด้านกฎหมาย
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเขาว่ากันแบบนี้
ล้วงลึกทุกปมข่าว
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเสียหายไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาท
คุยข่าวครบจบทุกประเด็น ในข่าวเย็นประเด็นร้อน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกา
ถกไม่เถียง Weekend พบกับผมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ถกตรงจุดทุกประเด็น เริ่ม หก มกราคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์ ถกไม่เถียง Weekend
โอกาสก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดง พิธีกร ศิลปิน อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณพร้อมหรือยัง เริ่มต้นก้าวแรกสู่การเป็นนักแสดงมืออาชีพกับ เทโร Performance Course สถาบันสร้างสรรค์นักแสดงศิลปิน หลักสูตรโดยคณาจารย์สอนการแสดง ผู้กำกับละคร และครูนักดนตรีมืออาชีพ พบกันที่ห้องเรียนตึกมีเดียสตูดิโอ ช่อง เจ็ด สอบถามรายละเอียด โทร ศูนย์หกห้า
สนับสนุนโดยอัลลอดิกชนิดเม็ดตัวยาลอราทาดีนภูมิแพ้ดูแลด้วยอัลลอดิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของพิษศัลยกรรมนะคะเสียเงินเป็นแสนใครๆก็อยากสวยค่ะแต่ว่าผู้เสียหายหลายคนเลยนะคะบอกว่าเสียเงินนะคะไปเสริมความงามที่คลินิกดังห่างแห่งหนึ่งที่เมืองหาดใหญ่ออกมารวมตัวกันร้องเรียนค่ะบอกว่าไปซื้อคอร์สมานะคะแต่กลายเป็นว่าพอทำไปแล้วเนี่ยผลกลับออกมาไม่ตรงปกค่ะบางคนทำออกมาแล้วเหมือนไม่ได้ทำไม่ต่างจากเดิมเลยบางคนบอกทำออกมาแล้วเนี่ยผิวหน้าเสียโฉมทีเดียวนะคะตอนนี้ทางด้านสาธารณสุขจังหวัดสงขลาตรวจสอบพบว่าคลินิกมีใบอนุญาตถูกต้องแต่ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ของคุณเตชวัฒน์สุขรักกันค่ะ
จากการทำหน้าแล้ววันนี้มาปรึกษาคุณ
พี่ไปทำ skin test ไหม
หมอนะคะ
เอาไหม
ทำอะไรนะคะ
พี่ไปทำ skin test กับผมไหม
คุณจ่ายค่าเสียหายไหมคะ
ได้เลย นัดมาเลยวันไหน
ได้ค่ะ แต่ทุก
ไปทำ
วิวาทะลูกค้ากับผู้ดูแลคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาล่าสุดลูกค้าที่ใช้บริการคลินิกนี้รวมตัวร้องเรียนหลังใช้บริการไม่ได้ผลใบหน้าที่อยากให้สวยเต่งตึงไม่ต่างไปจากเดิมหลายคนถูกเซลล์คะยั้นคะยอให้ซื้อคอร์สเสริมความงามบางรายหลากหลายแสนบาทบางรายหลายหมื่นบาท หลังมีผู้สนใจที่จะเสริมความงามนะครับยอมควักเงินจากกระเป๋าหลายหมื่นบาทจ่ายให้กับคลินิกเสริมความงามแห่งนี้นะครับแต่ปรากฏว่าสภาพก่อนและหลังใช้บริการกลับไม่แตกต่างกันซ้ำร้ายบางคนนะครับยังมีผิวพรรณโดยเฉพาะบริเวณใบหน้าเสียหายหลังการใช้บริการด้วยนะครับทำให้มีการร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องให้ตรวจสอบคลินิกแห่งนี้และผู้เสียหายรวมตัวกันมากกว่าสิบคนแล้วนะครับและขณะนี้คลินิกแห่งนี้กลับชิงปิดตัวชั่วคราวมานานกว่าสามวันแล้วครับ ลูกค้าสาวรายนี้ถูกเซลล์คะยั้นคะยอขายคอร์สบุฟเฟ่จนต้องตัดรำคาญควักบัตรเครดิตรูดกว่า ห้าหมื่น บาทแต่ใช้บริการสี่ครั้งไม่พบความเปลี่ยนแปลงจึงร้องเรียนสคบทำให้รู้ว่ามีผู้เสียหายจำนวนมาก
ครั้งที่สอง สาม สี่ แล้วรู้สึกเอ๊ะ รู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันเหมือนแบบมันไม่มีอะไรดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เราลองเปรียบเทียบจากครั้งก่อนๆที่เราเคยไปคลินิกที่มีหมอทำให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็เปรียบเทียบดูว่าเฮ้ยมันมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปปรึกษากับสคบ แล้วปรากฏว่าสคบอ่ะบอกว่าที่เนี่ยค่ะ เอ่อมีคนมาฟ้องเยอะ มีคนมาฟ้องเยอะแล้ว แล้วแล้วเขาอะทำหนังสือตามอะก็ไม่มา
หลังร้องเรียนก็ฟ้องคดีผู้บริโภคจนชนะคดีแต่เมื่อยื่นบังคับคดีกลับไม่พบทรัพย์สินใดๆอีกรายใช้บริการครั้งที่เก้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ทำให้ชีวิตเปลี่ยนเพราะผิวหน้ามีร่องรอยเข็มขึ้นเป็นตุ่มบางจุดเป็นผื่นแดงจนเกือบคิดสั้นเพราะความเครียดเมื่อสอบถามตัวยาที่ใช้คลินิกกลับปกปิดทำให้ต้องไปรักษาที่คลินิกผิวหนังซึ่งแพทย์วินิจฉัยว่าต้องใช้เวลาให้ตัวยาสลายเอง
ทำทั่วหน้าแบบเหมือนกับกระชับรูขุมขนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วย ไม่มันมันคือมันจะมีรอยรอยรอยเข็มอยู่แล้วปกติอะค่ะ แต่รอบนี้ก็คือว่ามันไม่หายร้องไห้แบบ คืออายคนก็อายคนนะคะใช่เหมือนเจอคนนู้นเขาก็ทักเจอคนนี้เขาก็ถาม ว่าไปทำอะไรมาทำอะไรมา รับผิดชอบทุกอย่างคือให้หนูกลับมาเหมือนเดิม ใช่ แล้วก็เยียวยาจิตใจหนูด้วยพูดเลยค่ะ อืม ถ้าเกิดวันนั้น ถ้าเกิดหนูเครียดมากหนูถามว่า ถ้าหนูฆ่าตัวตายใครจะรับผิดชอบ
ด้านสาธารณสุขจังหวัดสงขลาส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบคลินิกดังกล่าวพบใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายแต่ที่ปิดชั่วคราวเนื่องจากแพทย์ผู้ดำเนินการลาออกพร้อมเก็บตัวอย่างยาและผลิตภัณฑ์ที่ให้บริการส่งตรวจสอบแล้วแต่เบื้องต้นพบเลขทะเบียนถูกต้อง
มีการขออนุญาตจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาถูกต้องนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคลินิกเนี่ยจะมีผู้ประกอบการก็คือเจ้าของนะคะ กับผู้ดำเนินการซึ่งเป็นแพทย์นะคะ ก็ทั้งสองส่วนนะคะได้รับอนุญาตถูกต้อง เมื่อตรวจสอบก็คงต้องตรวจสอบในข้อเท็จจริงหลาย ๆ อย่างนะคะ เช่นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็มีการเก็บตัวอย่างส่งตรวจวิเคราะห์ค่ะ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ก็มีฉลากมีเลขทะเบียนถูกต้องค่ะ
ทั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขขอให้ผู้ใช้บริการเลือกคลินิกเสริมความงามที่เชื่อถือได้ตรวจสอบใบอนุญาตคลินิกแพทย์ผู้ให้บริการและเลขประกอบโรคศิลป์ให้ถูกต้องส่วนตัวยาก็ตรวจสอบเลขทะเบียนได้ตามสิทธิผู้บริโภคแต่หากถูกปฏิเสธก็เลือกไม่ใช้บริการได้ เฉลิมพลอินทกรถ่ายภาพเตชวัฒน์สุขรักทีมข่าวภูมิภาครายงาน
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะมาดูเหตุหินถล่มในเหมืองทองที่ประเทศออสเตรเลียค่ะเบื้องต้นนะคะมีคนงานเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนก่อนเกิดเหตุเกิดมาจากสาเหตุอะไรติดตามครู่เดียวค่ะ
วันลุมพินีศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม ส่งความมันทะลุจุดเดือด โล่เงินแปะสายสี่ขอคว้าชัย สองนัดรวดปะทะเอลมาตาดอร์สเตฟานเออร์ไวอวตารพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ระเบิดพลังล่าสัญญา ดับเครื่องชนเคียมรัน นาบติ ใครจะเป็นนักสู้ The best of the best ติดตามได้ในวันลุมพินีศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า
นี่คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น พร้อมแล้วที่จะส่งตรงสู่ประเทศไทย For Days
คุยข่าวทุกประเด็น เข้มข้นทุกเนื้อหา ไขข้อข้องใจด้านกฎหมาย
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเขาว่ากันแบบนี้
ล้วงลึกทุกปมข่าว
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเสียหายไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาท
คุยข่าวครบจบทุกประเด็น ในข่าวเย็นประเด็นร้อน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกา
ถกไม่เถียง Weekend พบกับผมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ถกตรงจุดทุกประเด็น เริ่ม หก มกราคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์ ถกไม่เถียง Weekend
กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูเหตุหินถล่มในเหมืองทองของประเทศออสเตรเลียนะคะเบื้องต้นมีคนงานเสียชีวิตไปหนึ่งคนค่ะจนสหภาพแรงงานออกมาทวงถามนะคะว่าความปลอดภัยของคนงานอยู่ที่ไหนกัน เหตุหินถล่มภายในเหมืองทองแห่งหนึ่งเกิดขึ้นที่เมืองบาราเลตในเมืองในรัฐวิกตอเรียของออสเตรเลียเมื่อวานนี้ค่ะเป็นเหตุให้มีคนงานเสียชีวิตไปหนึ่งคนเป็นชายอายุสามสิบเจ็ดปีบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนเพราะบาดแผลส่วนมากอยู่ตามช่วงล่างของร่างกายจึงมีการนำเฮลิคอปเตอร์รับตัวไปรักษาในโรงพยาบาล ขณะที่มีรายงานนะคะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถช่วยเหลือคนงานเหมืองอีก ยี่สิบแปด คนออกมาได้อย่างปลอดภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นเปิดเผยค่ะว่าจุดที่พบหินถล่มห่างจากบริเวณทางเข้าเหมืองประมาณ สาม กิโลเมตรหลังจากเกิดเหตุผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บถูกฝังอยู่ใต้ดินที่ความลึกราว ห้าร้อย เมตรโดยตลอดทั้งคืนค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามขุดแล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจนกระทั่งช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่จึงสามารถดึงศพของผู้เสียชีวิตออกมาจากซากปรักหักพังได้ ขณะที่สหภาพแรงงานท้องถิ่นค่ะมีการตั้งคำถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ไขปัญหาด้านความปลอดภัยในเหมืองแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการกระตุ้นให้เห็นถึงความสำคัญด้านความปลอดภัยของคนงานแล้วก็ตามแต่กลับถูกเพิกเฉยตลอดมาซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบขออภัยค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะเหมืองแห่งนี้เคยเกิดเหตุคนงาน ยี่สิบเจ็ด คนติดอยู่ใต้เหมืองถล่มมาแล้วครั้งหนึ่งเคราะห์ดีค่ะที่ตอนนั้นไม่เกิดความสูญเสียแต่ก็ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงกว่าจะช่วยชีวิตคนงานออกมาได้ค่ะ ไปดูความคืบหน้าของกีฬากันบ้างนะคะคุณผู้ชมชนาธิปสงกระสินค่ะนำทัพช้างศึกรายงานตัวเตรียมทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองนัดพบกับเกาหลีใต้ค่ะ ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ค่ะเตรียมทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองในนัดที่สามและนัดที่สี่พบกับทีมชาติเกาหลีล่าสุดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมนักเตะทีมชาติไทยทยอยเดินทางมารายงานตัวชุดแรก สิบห้า คนนำโดยชนาธิปสงกระสินสารัตอยู่เย็นวีระเทพป้อมพันธ์กฤษดากาแมนรวมไปถึงบุญเกียรติวงศาแจ่มผู้รักษาประตูจากอุทัยธานี เอฟ ซี ที่มีชื่อติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตขณะที่สี่นักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะตามมาสมทบภายหลังนะคะ ในขณะที่นักเตะที่เล่นอยู่ต่างประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารศาสตร์จากทางคอนซาโดเล่ซัปโปโรเอเรียสดอเลาะกองหลังจากบาเลียยูไนเต็ดและสองแข้งจากยุโรปทั้งนิโคลัสมิเกลสันแบ็คขวาจาก โอ บี โอเดนเซ่และสุพนัทเหมือนตากองหน้าจาก โอ เอส ลูเวนจะเดินทางไปสมทบที่ประเทศเกาหลีใต้ สำหรับนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ค่ะมีโปรแกรมลงแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนัดที่สามพบกับเกาหลีใต้ที่สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเวลา สิบแปด นาฬิกานัดที่สี่ค่ะจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานพบกับเกาหลีใต้วันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ หมดเวลาของประเด็นเด็ดเจ็ดสีแล้วนะคะบัวบูชาและทีมงานลาไปก่อนพบกันสัปดาห์หน้าเลยค่ะสวัสดีค่ะ